เค วันนี้นะครับเป็นวันที่สำคัญมากนะครับ ก็เป็นวันที่เรา เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ 24 Carfix Fixer นะครับสำหรับ เรียกช่าง ซ่อมรถ แล้วก็บริการทั้งหมด 24 บริการ อาทิเช่น ปะยาง เปลี่ยนแบต กุญแจ รถยกรถสไลด์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท เบาะนะครับแล้วเรื่องยางเป็นร้านอะไหล่นะครับต่างๆด้วยที่เราภูมิใจนะครับ ก็คือตัวผมเอง ก็คือทำมาประมาณ 3 ปีเข้าปีที่ 4 แล้วครับ 2 ปีแรกเนี่ยเราพัฒนาตัวแอปของ Fixer ของรถยกรถสไลด์นะครับ ก็จะเป็นการเรียกรถยกรถสไลด์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยเราก็เลยปรับเป็นเลเวล2แล้ว คือไม่จำเป็นต้องมี แอปพลิเคชันละสำหรับลูกค้านะครับ ก็คือเรียกผ่านเว็บได้เลย ไม่ต้องโหลดแอปให้เปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์นะครับ หรือว่าชั่วโมงเร่งด่วนนาทีฉุกเฉิน ยามวิกาลต่างๆ ก็เข้าเว็บแล้วก็เรียกเลย หรือจะเข้าไลน์ก็ได้ครับ @24CarFix นะครับ ก็จะมี list menu นะครับการ message ให้เลือกเลยว่าจะเรียกช่างประเภทไหนนะครับ และสิ่งสำคัญคือแอปของเราเนี่ย เราสามารถเลือกบุคลากรช่างได้ นะครับ ในส่วนของ พื้นที่นะครับ ในส่วนของ location ว่าอยู่ใกล้ไกลนะครับ ดูระยะทางได้ แล้วก็ราคานะครับ แล้วก็ดูเลเวลของช่างได้นะครับ ช่างแต่ละคนก็จะมีความเก่งความสามารถเนี่ย ที่ต่างกันเฉพาะทาง เราก็เอาขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นเลยว่างานชนิดนี้ งานประเภทนี้ งานซ่อมด้านนี้ ลูกค้าอยากจะเรียกช่างประเภทไหนมาบริการ อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของการพัฒนา ปัจจุบันนะครับ เมื่อที่ยังไม่มีแอปเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือลูกค้าแล้วเนี่ยมา สะสมนะครับ ประมาณ 4 ปีเนี่ยอยู่ที่ยอด เกินแสนละนะครับ ที่ดูล่าสุดครับเกินแสนคือมีการ มี contact นะครับที่ต่อมาเกินแสนที่จบงานไปจบงานไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะครับประมาณเกือบ 30,000 หรือ 30,000 กว่าแล้ว ไม่แน่ใจต้องไปดูอีกทีนึง ก็เป็นการที่ช่วยเหลือแล้วได้รับคำขอบคุณจากลูกค้าเยอะ แล้วก็ได้รีวิวได้คอมเมนต์ มันดีอย่างนะครับที่เราได้คอมเมนต์จากลูกค้านะครับ เราได้เอามาปรับปรุงนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาในส่วนของแก้ไข เรื่องการทำงานของช่างเอง หรือลูกค้าจะเรียกช่างเอง เราคัดลูกค้าให้ช่าง เพราะบางทีลูกค้ามาในมุมมิจฉาชีพก็มีช่างก็กลัว บางทีลูกค้าก็กลัวช่างเหมือนกันว่าเฮ้ยช่างจะเป็นคนดีหรือไม่ก็กลัวลูกค้าเหมือนกัน ก็หลายอย่างนะครับ ก็เราก็จะมาทำให้เราคัดกรอง แล้วก็จะเป็นช่างที่เรา อาจจะไม่ได้100%แต่เราเชื่อว่าข้างหน้าเนี่ย100%แน่นอน เพราะวันนี้ ยังไงเกิน 50%เนี่ยเราคัดกรองอย่างดี มีการตรวจสอบทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปแรกนะครับ ให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ออกสื่อเลยนะครับมัวแต่พัฒนาอยู่หลังบ้าน operation ต่างๆนะครับ ก็มีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ผมมอสนะครับ 24 Carfix นะครับ ขอบคุณครับ